สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมตามเวลาที่เรานัดกันนะครับ บ่ายโมง 50 นาทีโดยประมาณที่ช่อง 9 MCOT HD ซึ่งก็จะมีทุกวันจันทร์ถึงวันพุธครับอาทิตย์ละ 3 วัน มีเนื้อหาสาระที่น่ารู้เตรียมไว้มาเสนอให้ท่านได้ รับประโยชน์จากการติดตามรายการของเราครับ วันนี้ก็เป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิท มาเสนอในปัญหาภาวะการกลืนติด ซึ่งมักเกิดกับผู้สูงวัยครับ เพราะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการสำลัก สำลักนี่ก็ยังไม่ใช่สำลักแบบไอคอกแคกคอกแคกออกมาให้ คนข้างเคียงลูกหลานได้รับรู้นะครับ แต่ยังมีเขาเรียกสำลักเงียบอีกด้วย รายละเอียดในเรื่องนี้ก็ มีคุณหมอชมพูนุชนะครับ ซึ่งเป็นแพทย์ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาอธิบายครับว่าในเรื่องของภาวะที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย มันน่าเป็นห่วงขนาดไหน แล้วก็มันสามารถที่จะต้องตรวจหรือรักษาโดยใช้เทคโนโลยีการแพทย์มาช่วยมากเพียงใด และไม่ได้ผลขนาดไหนอีกด้วย ติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ
ภาวะกลืนลำบากนะคะพบได้ก็คือจากโรคระบบประสาทนะคะที่ทำงานผิดปกติทำให้การควบคุมปากลิ้นนะคะลำคอกล่องเสียงต่างๆผิดปกติไปทำให้เกิดความผิดปกติในขั้นตอนการกินการดื่มนะคะซึ่งจะทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการสำลักค่ะผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบากนะคะถ้าเราจะแบ่งเป็นระยะฉับพลันก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะที่ทำให้การควบคุมปากลิ้นแล้วก็ลำคอผิดปกติไปหรือมีพยาธิสภาพทางสมองอย่างเช่นสมองบาดเจ็บนะคะแต่ในผู้สูงอายุอย่างเช่นมีภาวะสมองเสื่อมนะคะกล้ามเนื้อเสื่อมนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะทำให้มีภาวะกลืนลำบากแบบระยะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ซึ่งอันนี้จะมีการแยกยากจากภาวะโรคหลอดเลือดสมองนะคะแต่การรักษาและการประเมินก็สามารถทำได้ค่ะการประเมินในเรื่องของความเสี่ยงในการสำลักในผู้สูงอายุเรื่องของการกลืนลำบากนะคะเรามีเทคโนโลยีในเรื่องของการใช้การประเมินค่ะทำไมเราแค่ซักประวัติคนไข้แล้วก็ฝึกกลืนอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าจะมีคนไข้บางกลุ่มค่ะเขาเรียกว่าสำลักเงียบเงียบก็คือว่ามีอาการสำลักลงปอดแล้วค่ะแต่ไม่แสดงอาการไอหน้าดำหน้าแดงให้เราเห็นเลยอันนี้อันตรายมากจะเจอบ่อยนะคะในผู้สูงอายุที่มีภาวะปอดอักเสบติดเชื้อมาโรงพยาบาลโดยไม่ทราบสาเหตุหรือในรายที่เป็นภาวะโรคหลอดเลือดสมองหรือภาวะสมองเสื่อมอื่นๆแล้วมีปัญหาในเรื่องของปฏิเสธอาหารนะคะก็คือบางทีคนไข้จะรู้สึกว่ากินอาหารแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแต่จะไม่ไอให้ชัดเจนหรือตอนกินญาติก็จะบอกว่าไม่เคยไอเลยค่ะแต่ทำไมเป็นปอดอักเสบติดเชื้อทำไมมีเสมหะ ซึ่งการประเมินโดยทั่วไปไม่สามารถบอกได้ ก็คือต้องใช้เอ็กซเรย์นะคะหรือใช้วิดีโอ fluoro นะคะสำหรับการกลืนนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคในการใช้วิดีโอความละเอียดสูง ซึ่งเอ็กซเรย์พิเศษแบบนี้นะคะ จะใช้ความเข้มข้นสูงแล้วก็ชัดเจนนะคะ run ต่อเนื่อง และให้ผู้ป่วยนะคะ กินอาหารนะคะ หรือรับประทานอาหารบางอย่างนะคะ ที่ ผสมสารทึบแสงค่ะ แต่ว่าปริมาณเล็กน้อยนะคะ ไม่มากนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการสำลักนะคะ จะแตกต่างกับการเอ็กซเรย์ประเภทอื่น โดยที่เราจะต้องโฟกัสตรงบริเวณปากนะคะและลำคอ แล้วก็จะดูแบบ ระยะจริง real time เลยนะคะ ในส่วนเรื่องของการรักษานะคะ จะมีการรักษาได้หลายประเภทนะคะ ขึ้นอยู่กับการประเมินว่าแพทย์และนักกิจกรรมบำบัดประเมินแล้ว ผลกระทบอยู่ในด้านไหนมากที่สุด ถ้าเกิดจากภาวะอ่อนแรงเกิดจากว่าควบคุมไม่ได้จากโรคระบบประสาท เราฟื้นฟูโดยการ ฝึกกำลังกล้ามเนื้อปากและลิ้นนะคะ ร่วมกับการฝึกกลืนเป็นอาหาร ซึ่งเราจะสามารถแบ่งอาหารเนี่ยเป็นระดับความยากง่ายต่างกันนะคะ ส่วนเครื่องมือชนิดอื่น ๆ ที่จะมาช่วยได้ อย่างเช่น ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ magnetic stim นะคะ สามารถจะกระตุ้นที่สมองนะคะได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าจะสามารถจะการฟื้นฟูในสมองส่วนนั้นเพื่อการกลืนส่วนนั้น บางรายอาจจะฟื้นฟูในแง่ของการใช้เครื่องกระตุ้นที่บริเวณจำเพาะ อย่างเช่นกล้ามเนื้อบริเวณที่การกลืนโดยตรงได้ ซึ่งเทคนิคการกระตุ้นการกลืน แล้วก็เทคนิคในเรื่องของการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้น จะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป แต่ในเรื่องของผลข้างเคียงอาจจะมีเล็กน้อย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ ทั้งประโยชน์และผลข้างเคียง แพทย์จะต้องประเมินอย่างละเอียดก่อนที่จะให้การรักษาค่ะ TMS เนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นโดยผ่านตรงบริเวณสมองนั่นเองนะคะ ในจุดนี้นะคะเชื่อว่าผลของ magnetic field นะคะจะไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะข้างๆนะคะเพื่อให้ทำงานมากขึ้น ในบางเทคนิคนะคะอาจจะไปกดการทำงานของกล้ามเนื้อบางอย่างนะคะเพื่อที่จะให้มีการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อตรงข้ามได้นะคะ ซึ่งเทคนิคทั้งสองอย่างนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของผลลัพธ์ในการ เดินนะคะ ถ้ากระตุ้นการกลืนก็ผลลัพธ์ในการกลืนได้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีข้อห้ามนะคะ ควรจะต้องทำแล้วก็มีการประเมินอย่างต่อเนื่อง และจะมีการประเมินว่าสมมติกระตุ้น1ทีแล้ว คนไข้มีการตอบสนองในการเคลื่อนไหวปากและลิ้นดีขึ้นหรือไม่ โดยดูจากอาการก่อนที่จะมีการกระตุ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทำในหนึ่งครั้งแรกแล้ว รู้สึกว่าคนไข้ไม่มีผลข้างเคียง และมีการตอบสนองที่ดี เราถึงจะทำต่อเนื่องค่ะ ซึ่งอาจจะเป็น 6-12 ครั้ง แล้วแต่ในเรื่องของการพิจารณาของแพทย์ แล้วก็ผลการประเมินในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องการกลืนของนักกิจกรรมบำบัดอีกทีนึงค่ะ ถ้าผู้ป่วยท่านใดนะคะ มีภาวะกลืนลำบาก หรือว่าสงสัยว่าตัวเองมีภาวะกลืนลำบากนะคะ อยากจะให้ปรึกษาแพทย์นะคะ แพทย์ประจำตัวก่อนก็ได้ค่ะที่รักษาโรคนะคะ อยากจะปรึกษานะคะในเรื่องของสาเหตุนะคะ แล้วก็ค้นหานะคะ อย่างเช่นบางรายอาจจะมีโรคประจำตัวเป็น Parkinson disease อยู่ และระยะหลังเนี่ยสงสัยว่ามีภาวะกลืนลำบาก อยากให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่า จะต้องประเมินขั้นตอนใดใหม่นะคะ หรือในบางรายมีสงสัยยังไม่มีโรคประจำตัวแต่สงสัยว่า มีภาวะกลืนลำบากหรือไม่ก็ปรึกษาโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีภาวะกลืนลำบากและได้ผลดีจากการรักษานะคะ เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 65 ปีนะคะ เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบบริเวณก้านสมองค่ะ ซึ่งก้านสมองจุดนี้นะคะ จะโดนศูนย์การกลืนโดยตรงเลยค่ะ คนไข้มีภาวะกลืนลำบากอย่างรุนแรงนะคะ ไม่สามารถกลืนได้แม้กระทั่งน้ำลายตัวเองค่ะ ต้องให้อาหารทางสายยางทางจมูกนะคะ บวกกับการที่จะต้องบ้วนน้ำลายออก เนื่องจากว่าแม้กระทั่งน้ำลายตัวเองคนไข้ยังบ้วนไม่ได้ เนื่องจากว่าพยาธิสภาพทางการ สมองตรงจุดบริเวณนี้นะคะ โดนตรงจุดเต็มๆเลย ซึ่งควบคุมการทำงานของบริเวณคอหอยนะคะทำให้คนไข้ไม่สามารถกลืนได้เลย จะต้องมีถังนะคะ บ้วนน้ำลายตลอดเวลานะคะ แพทย์ประเมินแล้วนะคะ โดยคิดว่าพยาธิสภาพเนี่ยค่ะเป็นหลักๆอยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อคอหอย แล้วก็เป็นบริเวณที่หูรูดนะคะ ส่วนกำลังกล้ามเนื้อที่ปากนะคะ ลิ้นปกติดีนะคะ เข้าได้กับพยาธิสภาพสมองที่พบนะคะ พิจารณาโดยการประเมินการกลืนแล้ว ร่วมกับการตรวจประเมินด้านเอ็กซเรย์นะคะ ซึ่งอันนี้จะเฉพาะเจาะจงในเรื่องของภาวะการกลืนนะคะ หมอเลยให้การรักษาโดยในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ซึ่งทำโดยนักกิจกรรมบำบัดร่วมกับการที่จะให้คนไข้ออกกำลังกายด้วยตัวเองนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของการฝึกได้ด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าจะช่วยทำให้ผลการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากการรักษามาผ่านประมาณ 2 อาทิตย์ คนไข้ยังดีขึ้นได้น้อยอยู่ การใช้ TMS ก็เลยจะเป็น หัวข้อถัดไปในการเลือกนะคะ เราอาจจะไม่ได้เลือก TMS ในครั้งแรก เนื่องจากว่าคนไข้อาจจะมีความเสี่ยงในด้านหลายอย่างนะคะ หลังจากฝึกด้วยวิธีมาตรฐานแล้ว คนไข้ยังดีขึ้นน้อย หมอเลยเสนอในเรื่องของการใช้ TMS นะคะ ในการกระตุ้นบริเวณสมองนะคะ ช่วยในเรื่องของการกลืนได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจาก TMS แล้วยังต้องให้คนไข้ออกกำลังกาย และการฝึกด้วยวิธีการมาตรฐานอยู่ ซึ่งเป็นนักกิจกรรมบำบัดในการช่วยสอนการประเมินแบบนี้นะคะ บวกกับการออกกำลังกายด้วยตัวเอง อันนี้หมอย้ำเลยนะคะ ว่าการรักษาทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการออกกำลังกายด้วยตัวเองด้วยนะคะ หลังจากฝึกไปนะคะ ในช่วง 4 ครั้งนะคะ แรกนะคะ คนไข้ก็เห็นผลว่า กลืนน้ำลายน้อยลง นะคะ บ้วนน้ำลายนะคะ จะไม่ค่อยบ้วนแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ต้องสั่งตัวเองให้กลืนน้ำลายนะคะ จะรู้สึกว่าภาวะอัตโนมัติ กลืนได้ดีขึ้น
สำหรับวิธีการประเมินการกระตุ้นกลืนนะคะ ก็จะมีทั้งการประเมินจากการซักถามของญาติคนไข้นะคะ แล้วก็ประเมินโดยการเทสอาหารหรือว่าประเมินจากลักษณะทางกายภาพของคนไข้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวข้องในการกลืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากลิ้นหรือว่ากล้ามเนื้อในลำคอต่างๆนะคะ สมมติว่าผู้ป่วยมีปัญหาในส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ก็จะมีการตรวจประเมินที่เรียกว่า Barium Swallow นะคะ คือจะมีการเทสอาหารเข้าไปแล้วก็ฉายวิดีโอ เอ็กซเรย์ดูนะคะเป็นวิดีโอขั้นตอนการกลืนก็จะดูว่าอาหารสามารถไหลลงคอได้ตามปกติหรือเปล่าการปรับอาหารและน้ำนะคะก็จะดูตามระดับความสามารถก่อนอย่างเช่นผู้ป่วยยังมีปัญหาเรื่องการกลืนน้ำนะคะมีสำลักเมื่อดื่มน้ำปกติแล้วก็อาจจะปรับระดับน้ำโดยการใช้ตัว thickener หรือว่าผงที่เอาไว้ใส่ในอาหารได้ทุกชนิดเลยไม่มีรสไม่มีกลิ่นนะคะแต่จะเป็นตัวช่วยให้เนื้ออาหารหรือน้ำเนี่ยหนืดขึ้นเมื่ออาหารหนืดขึ้นก็จะทำให้ safe ต่อการกลืนนะคะจริงๆน้ำเนี่ยอันตรายที่สุดเพราะว่าน้ำไหลเร็วและถ้าผู้ป่วยอาจจะมี reflex ที่ช้าอาจจะเอาไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะก็จะลงผิดทางเป็นลงปอดลงอะไรเกิดการสำลักได้อย่างเงี้ยค่ะการทำให้อาหารหนืดขึ้นจะทำให้อาหารไหลลงคอช้าลงผู้ป่วยก็จะมีจังหวะเตรียมตัวที่พร้อมรับอาหารได้ดีขึ้นผู้ป่วยสามารถกลับไปฝึกที่บ้านเองได้นะคะโดยเราจะให้ home program หรือว่าเป็นการบ้านให้คนไข้และญาติทำเองเป็นประจำทุกวันทุกวันนะคะก็อย่างเช่นมีการออกกำลังกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องในการกลืนตั้งแต่ปากลิ้นและกล้ามเนื้อภายในลำคอนะคะเช่นอ้าปาก R E U หรือว่าการบังคับลิ้นไปในทิศทางต่างๆนะคะการออกกำลังโคนลิ้นการออกกำลังกล้ามเนื้อภายในลำคอออกกำลังกล่องเสียงนะคะอย่างเช่นยกศีรษะนอนราบยกศีรษะขึ้นมองปลายเท้านะคะหรือว่ายื่นคอมาข้างหน้าหดคอไปข้างหลังหรือว่าแลบลิ้นกลืนน้ำลายเป็นต้นค่ะ การกลืนนะคะก็เป็นปัจจัยหลักๆสำหรับมนุษย์ทุกคนนะคะถ้าผู้ใดมีสมาชิกในบ้านนะคะที่มีปัญหาก็อยากจะขอเรียนเชิญมาตรวจประเมินกันก่อนนะคะเพราะว่าการกลืนนอกจากจะเป็น ส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตแล้วมันก็จะเป็นอรรถรสอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะคะอยากให้ทุกคนทานอาหารอย่างมีความสุขค่ะ
หากเกิดการสำลักแบบที่เรียกว่าสำลักเงียบขึ้นมาไม่รู้ตัวครับมารู้อีกทีหนึ่งก็คืออ้าวทำไมมีปัญหาปอดติดเชื้อตามมานั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณหมอชมพูนุชแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจากโรงพยาบาลสุขุมวิทได้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเอาไว้แล้วขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้ เวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีครับ